เริ่มเลยไหมคะ
พร้อมนะคะ
ได้ค่ะเริ่มเลยค่ะ วันนี้เป็นไงคะสองสาววันนี้มาร่วมงาน
เหมือนสัมคู่รักเลยอะมา3 ปีแล้วเราสัมคู่กันเนี่ย
ใช่ เหมือนเพิ่งเจอกันโอเค
แต่พูดใช่เพิ่งเจอกัน
อ่ะวันนี้เป็นไงบ้างคะ
มาร่วมงาน
จ้ะ
ค่ะ
มาร่วมงานกับ Central Chidlom
ทำไมสอง
เอ้ารอไง
เนี่ยตอนเนี้ย
พี่เขามองหน้า
รอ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 พี่ก้าวต่อ
อ๋อ
อ๋อ
จ้า
อะไรวะ
ค่ะก็ดีค่ะตอนนี้ก็เหมือนวันนี้เรามา Every Moment with You at Central Chidlom ค่ะเป็นงานที่แบบให้ทุกคนมาเฉลิมฉลองความสุขเนาะก็เป็นแบบว่าใครที่เป็นครอบครัวหรือคนรักเนี่ยก็มา join moment ที่ Central Chidlom ได้เพราะว่าเขามีโปรเด็ดๆอย่างเช่นนี
อ่า
่
เนี่ยแหละเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เพราะพี่ก้าวมาพร้อมกับแบรนด์
นาฬิกาใช่ค่ะมากับ Longines ค่ะวันนี้มาในนาม พีมารูน่าค่ะเป็น Moon Phase ค่ะวันนี้แล้วก็มีเพชรล้อมรอบด้วยเหมาะกับสาวๆนะคะถ้าจะช้อปปิ้งให้ของขวัญตัวเองนะคะสิ้นปีนี้
โอ้
สวยมากคนใส่ก็สวยนาฬิกาก็สวย
ย มันอย่างนี้แหละซึ่งโดยปกติพี่ก้าวพอเวลาซื้อของขวัญแบบต้องเลือกยังไงคะ
ก็ต้องดูนิดนึงว่าเขาว่าเหมาะกับคนพิเศษของเราไหม
ว่างพอดีเลยอะค่ะ
เออ เนี่ยกำลังจะบอกเลยเอ๊ะนาฬิกาเราไม่มีนะเออ
อุ๊ย
อุ้ยโล่งพอดีเลย
ลองๆหรอได้เอารุ่นนี้ไปเลยเจนเย่เหมาะกับคนนะ
โหเธอก็โล่งๆนะหรือว่าอ่ะมีข้างหนึ่งให้พอดีก็ได
ได้ไหมได้ไหม
้
อ่า เพราะว่าเราก็มาจากอีกแบรนด์หนึ่งยังไงคะ
ใช่ค่ะก็มากับ Shokz ค่ะหูฟังอันนี้เป็นสีใหม่สีแบบ Shokz in Pink with เจนเย่
อุ้ยสวย
เอ้
นี่
อ่ะพี่เจนเย่
ย
สวย เดี๋ยวจะให้เธออันหนึ่งรอก่อนเธอไม่ให้ใช่
อุ้ย มีหัวใจไหม
โอ้ยเหรอ
เดี๋ยวทำสั่งพิเศษให้พี่คนเดียว
โอ้ย
เออนี่ไม่ได้ถามถึงหูฟังแล้วพี่ก้าวไม่ได้ถามถึงหูฟังแล้วอันเนี้ย ไอ้ยังไงคะแบบเป็นของขวัญที่แบบยังไงบ้างของเรา
ใช่รู้สึกว่าชิ้นเนี้ยใช้ได้ทุกที่เลยเพิ่งหนูว่าเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแล้วก็ใส่นอนใส่บนเครื่องคือไม่เจ็บเลยมันนิ่มมากแล้วเสียงก็ดี
ครับ
อื
ใช่ใช้ง่ายใส่ง่ายแล้วก็เป็นอ
ม
c เซสซอรี่ได้ด้วยสวยมาก
โอ้สวยสวย
เก๋ คนเก๋ๆต้องมีนะคะ Gen 4ต้องมี Gen ไหนก็ต้องมีต้องมีจริงๆค่ะ
อยู่กับเขาเราคำอย่างนี้ตลอดเลย
ขำน่ารักแต่เขาก็จะมี part ที่เขาเงียบเหมือนกัน save energy อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ low bat ช่วง low bat ค่ะต้องเก็บพลังงาน
ถ้าสมมติจะต้องซื้อของขวัญแบบเนี่ย วันแบบเทศกาลช่วงเทศกาลถ้าจะซื้อให้เจเยสก้าวอยากซื้ออะไร
ก็ต้องเป็นนาฬิกาสิคะ
โอเค
เขาจะได้มีเวลาให้เราบ้าง
โอ้ ย สีเขียวแล้ว
ช่วงนี้เขายุ่งค่ะ เขาฮอต
เออพี่ก้าวได้หนึ่งแต้มแล้ว
หนูก็ต้องให้หูฟังเหมือนกันเพราะจะได้คุยด้วยกันทั้งวันทั้งคืน
อ๋อ
นั่นแหละ เจนเย่บวกสอง
ให้คะแนนตัวเองยัง
ซึ่งช่วงนี้เจอกันบ่อยไหมคะ
ก็ค่อนข้างบ่อยอยู่ค่ะ ถ้าแบบช่วงแฟนมิตก็จะเยอะนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็จะเป็นน้องไปถ่ายงานต่างประเทศบ้าง
ค่ะ
เราไม่อยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ก็มีงานที่ออกด้วยกัน
ใช่อย่างเช่นงานนี้
ใช้งานนี้ก็มีอีกได้จ้างเข้ามาได้เลยค่ะอยากจะร่วมงานกับพี่คนสวย
เพราะว่าเหมือนเมื่อคราวที่แล้วมีหยอดไว้ว่าจริงๆปีหน้าจะได้เห็นอะไรพิเศษพิเศษเยอะ
ว้าย
ใช่ค่ะ ไปทัวร์เยอะด้วยไป
เฮ้ย
ไปทัวร์
หลายที่แต่จริงๆเขาดาวก็ยังว่างนะคะ
อืม เออนี่ไง
เราสองคนก็ยังได้อยู่
อ่ะเอาเราว่างหรือเปล่าเดี๋ยวเขาว่างแล้วเนี่ย
เขาอาจจะรับเดี่ยวไปแล้ว
ว่าง ไม่ได้ต้องดูโอเท่านั้น
เออ
มาดูโอแล้วมันได้มากไงเราเต้นด้วยกันแล้วมันใช่เลยใช่ perfect
อ่ามันใช่มัน perfect
เพราะถ้ารับงานคู่กันก็อาจจะได้เขาดาวคู่กันไง
ใช่แล
อ่าก็จ้ริง
ว
ถ้าอย่างแบบช่วงปีใหม่นี่มีกิจกรรมหรือมีจะไปไหนมาไหนด้วยกัน
น้องไปไหนอ่ะเรายังไม่ได้คุยยังไม่ได้ถามน้องเลยว่าน้อง
หรือมี plan ไหมพี่ก้าว
ยังไม่ได้มี
ไปไหน
plan เลยพี่จะชวนไปไหนล่ะ
นี่
ก็โดยปกติเวลาช่วงปีใหม่พี่ก้าวทำอะไร
<laughs> ก็จะอยู่บ้านค่ะเพราะว่าคนเยอะค่อนข้างแบบอันตรายอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าเอออยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องไปไหน
อืม
โห หนูปกติจะไป ต่างจังหวัดไปเชียงใหม่ไปที่ที่มันเย็นๆเพราะอากาศช่วงนี้มันดีอะไรอย่างเงี้ย
อืมแต่ว่าพอช่วงฮอตแบบนี้มันเราก็อาจจะไม่ได้ไปไงต้องทำงานหรือเปล่าเพราะช่วงนี้สองคนคือคิวฮอตมากไง
ว้าย
ก็ฮอนได้อีกนะคะลูกค้า
ขอได้อีก มาได้อีกค่ะชอบทำงานกับพี่คนสวยด้วย
นี่
เออ
ได้เห็นอะไรสวยๆเราก็อยากอยู่
เวลาทำงานกับพี่ก้าวสบายใจ มากแค่ไหน
ก็รู้สึก อุ่นใจเพราะว่าเวลาสั่งพี่เขาก็จะช่วยพูด ก็แบบมีพี่คนสวยไว้คอยมองคอยช่วยก็ดีค่ะใช่สบายใจ
เดี๋ยวนะพี่ก้าวเนี่ยนะช่วยเราพูด
คอยมอง หนูว่าเขาอ่ะเขาช่วยหนูพูด
บางอย่าง ถ้าอะไรที่มีสาระพี่ก้าวต้องช่วยถ้าอะไรที่ไม่มีสาระแบบมี dead air ก็จะเริ่มละเริ่มพูดให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาจะแบบไปเรื่อยเก่งกว่าเราอะไรอย่างเงี้ย
แต่เขาจะ
เขาคิดเขาหัวไวอ่ะหัวไว
หัวไวเหรอ
ตามทันไหมพี่ก้าวจะช่วงแรกช่วงแรกตามทัน
โอเค
เขาจะกินไม่ค่อยทันเขาเวลาแบบพี่พิธีกรถามอะไรอย่างเงี้ยเวลาเขาก็จะตอบไปอะไรก็ไม่รู้แล้วก็หนูก็ขำแล้วหนูก็ลืมคำถามไปเลย
ไหมช่วงความ
แต่หลังๆเขาก็เริ่มไปเรื่อยแล้วนะได้เชื้อจากหนูไปบ้างติดเขาไปเรื่อยไปบ้าง
ใช่ติดเขามา
แล้วเราติดอะไรเขามาบ้าง
ก็ดี ไว้
ติดความสวย
ติดความสุข
โอ้ย เออ เอาเพราะที่สวยขึ้นกันทุกวันนี้คือติดการเหรอ
ใช่ติดความสวยซึ่งกัน่และกัน
ใช เห็นเขาบอกว่าเวลาเราจะคลอดลูกเนี่ยเราต้องดูอะไรที่แบบน่ารักลูกออกจะน่ารัก
อะ
คลอดลูกเลยไปเรื่อยเลยปาเกี่ยวไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรหรือเปล่าแต่เรามองกันแล้วกันเยอะๆเราก็สวยต่างสวยกันเลยเพราะเรามองอย่างเราสวย เกี่ยวอะไรกันไม่รู้
พี่เขาแบบไม่รู้ ไปไหนต่อ
ไม่ไม่เจอคิดพี่ก้าวอยู่อย่างนี้ทุกวันปะ
ทุกวัน
จริงเหรอเจ้าอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ
ใช
ก็จะปว่ดหัวนิดนึง
เขาก็จะเมื่อยแก้มนิดนึงแบบเริ่มไม่เมื่อยอะไรอย่างเงี้ย
ปวดหัวไหม
ตอนแรกที่รู้จักกันอะคิดไหมว่าเขาเป็นแบบ
เขาไม่คิดเพราะว่าเขาดูแบบเงียบๆเขาดูเงียบๆเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้
ไม่คิด
คือมาออกไลน์ตอนหลัง
ย
อ๋อเหรอ
ก็ตอนแรกก็เรียบร้อยน่ารักมาก็เริ่มป่วนเริ่มแสบเริ่มปวดหัว
พี่ก้าวมีบอกว่าเจนไปคุยกับคนอื่นไหมพี่ก้าวเหนื่อยแล้วมีไหมมีไหมมีไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีเขาจะ
มีไหม
energy เยอะตอนแบบว่าเออต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาจะฮึบขึ้นมาเลยเพราะจริงๆเขาเป็นคนประเภทเดียวกับเราเหมือนกัน
เออ
หนูก็มีมุม introvert เหมือนกัน
มีมุมเงียบๆอะไรอย่างเงี้ย
มีมุม มีมุมที่ซึมซึมเหมือนกันซึมซึมบ้าง
introvert กี่โมง
ใช่
กี่โมง
ช่วงแบบเช้าเช้า
ง่วงง่วง
introvert ช่วงเช้า
ง่วงง่วง
อ่ะแล้วเจนนะคะตอนเจอพี่ก้าวครั้งแรกเป็นพี่สาวคนสวยแบบนี้
เสมอต้นเสมอปลาย
โอ้โห
เฮ้ย
สวยตั้งแต่วันแรกถึงวันนี้ก็ยังสวยตลอดไปใช
อืม เออ่ ต้องละลายพฤติกรรมนะเพราะว่าพี่ก้าวเองก็แบบ เขาก็มีแบบ มีมุมของเขา
เอาจริงๆอะทั้งสองคนอะ intro เหมือนกันแต่พอเขา introvert กว่าเราก็จะต้องงัดทุกอย่างที่เป็นความ extrovert ออกมาแล้วก็ชวนเขาคุยชวนเขาแบบ entertain เขาอะไรเงี้ยให้เขาแบบพูดมากขึ้น
จริงเหรอคือ
เราได้รู้จักกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
มีไม้เด็ดไหมถ้าสมมติใครอยากจะเข้าใกล้พี่ก้าว
โอ้โห
ต้องทำยังไง
โห
เออ
อาจจะยากต้องผ่านหนูก่อน
ต้องผ่าน
ต้องผ่านหนูก่อนเดี๋ยวหนูสแกนก่อน
คือเราจะไม่บอกเคล็ดลับใครเลยว่าแบบเอ้ยถ้าจะแบบเข้าใกล้พี่ก้าวอยากคุยกับพี่ก้าวให้พี่ก้าวอารมณ์ดีแบบนี้ต้องทำยังไง
ไม่ได้ไม่ได้ เป็นความลับไม่ใช่ใครก็ทำได้นะคะ ต้องเซเย่เท่านั้นที่ทำได้
เอ้ย เนี่ยนะสับไปประมาณสัก
ใช่ต้องเซเย่
แบบเกือบ 10 นาทีพี่ก้าวหัวเราะไป10 นาที
พูดอยู่คนเดียวพูดอยู่คนเดียว
ก็ดูแบบว่า happy นะพี่ก้าวมีเขาอยู่
happy ค่ะหนูก็อุ่นใจเวลาเหมือนทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าเขาแบบบางเรื่องเขาเป็น inspiration ให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาแบบ spark แบบเหมือนความตั้งใจความมุ่งมั่นความแบบพยายามในการทำงานของเขาอะไรเงี้ยมัน spark ทำให้เรามีแรงทำตั้งใจจะทำงานต่ออะไรอย่างเงี้ย
อืม เพราะปีหน้าก็จะได้เห็นอยู่ด้วยกันบ่อยๆนะคะเฮ้ยเอาละเข้าละอ่ะ
เขาทางเราละ
อ่า ไม่ได้
ก็มีแต่อยากอยู่ด้วยกันเยอะๆอีกกว่านี้
เออ
ใช่ได้อีก
เพราะคราวที่แล้วคือหยอดไปว่าเอ๊ะจะปีหน้าจะแบบมีโปรเจกต์อะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแฟนๆก็แบบอยากเห็นแล้ว มันก็มีหวัง
ใช่แม่ก็มีหวัง ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าในใจก็อยาก
เออ
ต้องดูหลายๆอย่างต้อง
ค่ะใช่ค่ะ
timing บทอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะได้ดูปีหน้าอาจจะได้ถ่ายทำปีหน้ายังไม่แน่ใจว่าอาจจะอันไหน
แต่วิอาจจะได้ดูปีหน้าเหรอเอ้ยเอ้ยเอ้ย
อาจจะยังดีกว่า
ปีหน้าอาจจะยาก
เอ๊ะพี่ใครหลุดอะไรหรือเปล่า
อาจจะใกล้เคียง อาจจะได้อยู่
เออ
อะไรอะ
อาจจะมีคนหลุดอาจจะมีคนหลุด spoil หรือเปล่าอ๋อ
อาจจะมีคนพูดไปเรื่อยเออใช่พูดไปเรื่อยพูดไปเรื่อยค่ะ
อาจจะถ้าสมมติเราไม่รีบคว้าไว้พี่ก้าวไปเล่นกับคนอื่นไง
ไม่ได้เพราะหนูจองไว้แล้ว
เออ อ๋อ
ใช่จองไว้แล้วไม่ได้
แล้ว คือเจนจองคิวพี่ก้าวปีหน้าไว้ละ
จองไว้แล้วต้องมีสล็อตให้เจนเย่
จองยังไงอะคะ
นี่ไงเขาถามจองไง
จองยังไงอะ
แอบจับเซ็นสัญญาไว้เรียบร้อย
เฮ้ย
ว่าต้องเล่นกับเจนเย่แค่คนเดียว
เฮ้ยเอาแล้วเราเอาหลักประกันอะไรอ่ะเรา เอาอะไรไปซื้อตัวเขาให้เรามาเล่นกับเราใจเหมือนกัน
ตัวเอง
สัญญาใจหรือเปล่า
สัญญาใจ
ประเด็นฉันสงสารพี่ก้าวแล้วดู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 พี่ก้าว
ทุกคนเมื่อยเมื่อยแก้มกันยัง
อันนี้คือหลักฐาน
เออดูดู
คะ
เป็นหลักฐาน
ดูดู
อันนี้นั่งฮอปอยู่นั่งฮอป
ทั้งหอทั้งหอ
นั่น
เออ
ทุกคนเป็นหลักฐานให้หนูนะคะเป็นหลักฐาน
อ๋อนี่คือ
พยานเต็มเลยเห็นไหมพยานเต็มเลยทั่วฟ้าเมืองไทย
เราไอ้นี่ไว้ อะยังไงอะ อะยังไงพี่ก้าวมีคนจองตัวจองคิวปีหน้าเราแล้วอะ
ดีค่ะเราก็จะได้อยู่ด้วยกันเป็นนาน
คิวเต็มแล้วนะคะ
ไม่มีใครสามารถแทรกคิวได้
ไม่ได้ไม่ได้หนูจองไว้แล้วจองไว้แล้วคิวสูง
ศูนย์ไม่ขยับ ซึ่งหลังจากนี้
ไม่ขยับ
ซึ่งหลังจากเอาปีนี้คือหลังจากนี้จะได้เห็นออกงานคู่กันหรือมีงานคู่กันไหม
ๆว่างไหมล่ะ
อุ้ย
ว่าให้เธอเสมอค่ะ
พูดแล้วนะ
มาได้เลย
พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
แต่วันนี้เดี๋ยว วันนี้ มาที่นี่กันก่อนได้มาเจอกันก่อนได้
ใช่มาเจอกันก่อนได้
ใช่ค่ะ มาเจอที่เซ็นทรัลได้ค่ะ Central Chidlom นะคะก็
มาช็อป
งานมีถึงวันที่ 15นี้นะคะ
ครับ
มีโปรเด็ดมากๆเลย แล้วก็อย่าลืมมาช็อปกับจีนนะคะ
เออ ใครอยากมีนาฬิกาเหมือนพี่ก้าว
หูฟังเหมือนเจนเย่
เอ
นี
ก็มาช็อป่ได้ค่ะ
อ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เออจริงขับไป10 นาทีพี่ก้าวหัวเราไป10 นาที
จริงเมื่อยมาก
ไม่แฟนจีนฝากถึงแฟนคลับจีนหน่อยไหมคะ แฟนคลับจีนมาคอมเมนต์เต็มเลย
โอ้
อ๋อ
โอเค
大家好
大家好ใครนี่คือใคร
อะไรอ่ะ 我是小喜小九
我是叶子瑜，就谢谢大家的支持，爱你们。
谢你们。
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะอินเสิร์ตค่ะ
On dessert.
ต้องมีนะ